ในวิดีโอนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างปัญหาจริงกันต่อนะครับ ต, ตัวอย่างก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเเดินทางไปทำงานนะครับ ปั่นจักรยานไปทำงานด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางที่เขา เขาเดินทางไปเนี่ยจะขนานกับทางรถไฟนะครับ ทุกๆวันเนี่ยเขาจะมาเจอ กับจุดตัดกับทางรถไฟนะครับ ทุกวันเลยนะครับ แต่ว่า วันหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนนี้เดินทางสายไปห้าสิบนาทีนะครับ ก็ ถามว่าจะรถไฟอีกกี่นาทีถึงจะถึงจุดตัดตรงนั้นนะครับเราลองวาดรูปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูความหมายอีกทีหนึ่ง เส้นสีฟ้านี่คือสมมติว่าเป็นเส้นทางที่ผู้หญิงคนนี้เดินทางนะครับ จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของของของผู้หญิงคนนี้นะครับ เวลาเริ่มต้นให้เป็นศูนย์นะครับ จุดนี้เป็นจุด crossing นะครับหรือจุดที่ ที่จะมาเจอกับ รถไฟตรงนี้นะครับจุด crossing นะครับ มาด้วยความเร็ว หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือความเร็วนะครับของการเดินทาง สมมุติว่า ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด A นะครับหน่วยเป็นชั่วโมงแล้วกัน hour นะครับ อ่า ก็ใช้ A ลบศูนย์ก็คือ A hour นั่นคือ A ชั่วโมงนะครับ ของการเดินทางมาถึงจุด crossing ซึ่งจะเจอรถไฟตรงนี้นะครับ A hours นะครับ อ่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับ สมมติว่าเริ่มเดินทางช้าไปห้าสิบนาทีนะครับอันนี้หน่วยเป็นนาทีนะครับเราลองวาดเส้นการเดินทางเป็นเส้นข้างล่างใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้เริ่มก็ไม่ใช่ศูนย์แล้วนะครับต้องเป็นห้าสิบนาทีซึ่งช้าไป แต่ว่าหน่วยเราเป็น ชั่วโมงเพราะฉะนั้นต้องแปลงห้าสิบนาทีให้เป็นชั่วโมงนะครับ ก็คือเป็นห้าส่วนหก นะครับ ชั่วโมง อ่าเพราะฉะนั้นเหตุการณ์วันนั้นเราก็ต้องสมมุติให้ตรงนี้ t นะครับเวลาเริ่มต้นเป็นห้าส่วนหกชั่วโมงนะครับ h ก็คือ hour ชั่วโมง นะครับ อ่า อ่าสมมุติว่าจุดนี้เป็นจุดซึ่ง ให้ความสัมพันธ์กับรถไฟนะครับจุดนี้ ไปยังจุด crossing เนี่ย ห่างเป็นระยะทางหกกิโลเมตรนะครับ อ่า เป็นจุดที่รถไฟเนี่ย อีกหกกิโลเมตรจะถึงจุดจุดจุดตัดกันนะครับ จุด crossing จุดตัดกันนะครับเราอยากจะรู้ว่าจุดตัดตรงนั้นเนี่ย คือเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะเวลาทั้งหมดก็คือ A นะครับถ้าเราทราบว่าเวลาตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถคำนวณเวลาที่จะถึงจุดจุดตัดกันได้นะครับ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระยะทางเป็นหกกิโลเมตรถ้าเราคิด เวลาของการเดินทางตรงนี้นะครับหกกิโลเมตร แต่ว่าเดินทางที่หกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ของของการเดินทางผู้หญิงคนนี้ที่จะถึงจุดจุดตัดตรงนั้นนะครับหนึ่งชั่วโมง อ่า ถ้าเรารู้ระยะทางส่วนที่ด้านซ้ายตรงนี้เราก็จะทราบคำนวณได้นะครับคำตอบได้ อ่า เอ่อระยะทางตรงนี้เท่าไหร่นะครับก็คือระยะทางทั้งหมดที่ เอ่อจะเอ่อเวลาทั้งหมดที่ที่ผู้หญิงคนนี้จะเดินทางนะครับถึงจุด crossing แต่ว่าเวลาทั้งหมดของการเดินทางก็คือ A เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้ก็ใช้เวลา A ลบด้วยหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าเราทราบระยะเวลาตรงนี้แล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้ใช้เวลา A ลบหนึ่งชั่วโมงในการถึงจุดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรงนี้คำนวณได้ยังไง ก็คือเอาจุดเริ่มต้นห้าส่วนหกบวกด้วย A ลบหนึ่ง นะครับก็คือเป็นเวลาที่จะถึงจุด จุดกากบาทตรงนั้นนะครับ ซึ่ง จะเป็นจุดซึ่งรถไฟใช้อีกกี่นาทีถึงจะจุด จุดตัดตรงนั้นจุด crossing นะครับ อ่าอันนี้เราเราทราบนะครับว่าเวลาถึงจุดกากบาทสีแดงตรงนั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ อ่าคำถามก็คือจากจุดเนี้ย รถไฟใช้เวลาอีกกี่นาที ถึงจะจุด crossing กากบาทสีเขียวนะครับ อ่า เราก็คำนวณยังไงเวลาทั้งหมดที่ใช้ A ชั่วโมงนะครับ เวลาที่ถึงจุดตรงนี้ก็คือห้าส่วนหกบวก A ลบหนึ่งก็มาลบกันนั่นเองนะครับ ก็เขียนได้เป็น A ลบด้วยทั้งหมดห้าส่วนหกบวก A ลบหนึ่ง ก็จะเป็นเวลาของรถไฟที่ใช้ ในการถึงจุด crossing ตรงนั้นนะครับ ก็ลบกันธรรมดานะครับ A ตัด A ไป ตรงนี้ได้เป็นลบห้าส่วนหกบวกด้วยหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนหก หน่วยเป็นชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นก็คือสิบนาทีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือจากจุดตรงนี้นะครับจุดกากบาทสีแดงตรงนี้ รถไฟจะใช้เวลาอีกประมาณใช้เวลาอีกสิบนาทีในการถึงจุด crossing นะครับสำหรับเหตุการณ์วันนั้นนะครับ